สวัสดีเช้าวันศุกร์เอา พืชผักในสวนมาฝากจ้ะ บ้านเราเรียกมะแนบ โอ้ภาษาลาวเรียกอะไรเนาะมันเหมือนน้ำเต้านะเพื่อนๆ ไม่ใช่ฟักแฟงเด้อ โอ้ยติดลูกดกมาก โตไวด้วยกินไม่ทันหรอก นู่นมีลูกเป็นสิบเป็นยี่ เดี๋ยวเราจะตัดไปลวกกินกับน้ำพริกกะปิ นกก็มากินปลาเยอะ ปลาดงามแท้ ปลูกแค่เนี้ยกินไม่ทันเนี่ย ปลูกประมาณห้าเม็ดเนี่ย งามมากค่ะ